ณสถานที่แห่งนี้ มีเสียงล่ำลือถึงความหลอน วังเวง น้อยคนนัก ที่จะพบเจอกับเรื่องราวประหลาด ชวนขนลุก และสถานที่แห่งนั้นก็คือ สะพานร้อยศพ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ซึ่งสถานที่แห่งนี้ ได้มีคนตกลงมาจากรถไฟ จนเสียชีวิต เพราะบริเวณสะพานโค้ง ข้ามคลองห้วยตาเสือ ตำบลบางสน อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ได้เกิดเหตุการณ์คนตกรถไฟ จนเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดเสียงร่ำลือจากชาวบ้าน ในละแวกนั้นว่า มีสิ่งเร้นลับ ที่จะพรากดวงวิญญาณที่ถึงฆาต ให้มาสิงสถิตณที่แห่งนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่า ที่แห่งนี้ มีอาถรรพ์ ตัวตายตัวแทน โดยทางชาวบ้าน ได้พบศพชายชาวต่างชาติ นอนหงายลอยขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ และยังพบตัวรถไฟด่วน นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ในกางเกงของเขาด้วย จากคำบอกเล่าเพื่อนร่วมทางของเขา ได้เล่าว่า ผู้ตาย ได้โชว์โหนรถไฟ เอาตัวออกมานอกรถ และร่าง ได้ฟาดเข้ากับสะพานอย่างจัง จนตัวของเขา ตายกระเด็นตกลงไปในคลองด้านล่าง3 เดือนผ่านไป จึงมีผู้พบศพชายปริศนา สวมเสื้อสีฟ้า นอนคว่ำหน้า อยู่ริมคลองใต้สะพาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ที่มีผู้เสียชีวิตคนก่อนๆ ที่ประสบอุบัติเหตุตกลงมา จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของชายชาวเยอรมัน กำลังจะไปเกิด จึงต้องหาตัวตายตัวแทน มาเฝ้าสะพาน และได้ดึงร่างของผู้ตายลงมาในที่สุด นอกจากนี้ ณที่แห่งนี้ ยังมีผู้พลัดตกรถไฟ อีกเป็นจำนวนมาก จนชาวบ้าน พากันขนานนามที่แห่งนี้ว่า สะพานร้อยศพ และเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม